ในคลิปนี้น้องยังไม่ตุยนะทุกคน น้องแค่งีบหลับแค่นั้น แล้วทำไมเจ้าแมวน้ำที่ใช้ปอดในการหายใจพวกนี้จะต้องมานอนงีบในน้ำด้วย คลิปนี้มีคำตอบ แมวน้ำพวกนี้ก็เหมือนกับคนนั่นแหละที่รักความสบาย เมื่อพวกมันรู้สึกว่าที่ไหนปลอดภัยและนอนสบาย พวกมันก็เลือกที่ตรงนั้นเพื่อที่จะได้พักผ่อนลงได้ แต่นี่ก็ไม่ใช่การนอนเต็มรูปแบบนะทุกคน เพราะเจ้าแมวน้ำตัวกลมๆพวกนี้ยังต้องการการหายใจอยู่ ทำให้พวกมันนั้นงีบในน้ำได้นานสูงสุดตามที่มีบันทึกมาเพียงแค่ แปดสิบ นาทีเท่านั้น นั่นก็เป็นเวลาพอๆกับที่พวกมันกลั้นหายใจในน้ำได้นั่นแหละ ซึ่งเวลาที่พวกมันงีบนี้จะพักผ่อนสมองและหยุดทำงานของสมองเพียงซีกเดียว ส่วนอีกซีกเอาไว้รับรู้ถึงอันตรายที่เข้ามาใกล้เพื่อที่พวกมันจะได้รับรู้และหนีทัน แล้วถ้าถามถึงความรู้สึกของน้องกลมตัวนี้ว่านอนแล้วรู้สึกยังไงแล้วล่ะก็ คงตอบได้เพียงว่ามันคงเหมือนกับนอนไกวเปลในห้องแอร์นั่นแหละ ลองจินตนาการถึงความสบายนี้ดู ทีนี้รู้หรือยังว่าทำไมน้องๆเหล่านี้ถึง